วันนี้ละก็ได้มาแล้วสูตรที่จะเข้าไปอยู่ในซีรีส์ของเรายังไงบ้างคะ
ก็วันนี้เป็นงานกะเพรา Challenge นะคะ ซึ่งหลังจากที่เราเราทำเป็นรายการออนไลน์ในการที่สายลับกับพลเขาไปตระเวนทั่วประเทศเพื่อตามหาสูตรกะเพราที่เข้ามาประกวดกัน แล้วก็วันนี้เป็นรอบสุดท้ายก็เหลือ
อ่า
สิบสอง ทีม แล้วก็วันนี้ก็มาแข่งขันกันเพื่อที่จะหาที่หนึ่ง และสูตรนั้นก็จะเข้าไปอยู่ในในซีรีส์ของเราค่ะ
เหมือนซีรีส์เรื่องนี้ก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ป่ะคะเพราะว่ากะเพราคือมันก็ดังเป็นอาหารขึ้นชื่อในไทยเลย
อ่ะเราตั้งใจไหมคะ
<laughs> คือจริงๆแล้วด้วยเมนูผัดกะเพราของไทยอะครับก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศเราอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการที่ในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยตัวตัวนิยายเองเนี่ยตัวเชฟโอบเนี่ยเขาก็มีสูตรกะเพราของเขา
<laughs>
อ่า
ซึ่งก็มีข้อแม้ต้องไม่มีถั่วฝักยาวเราก็เลยเอาเมนูเนี้ยเนี่ยครับมามาเป็นธีมของการจัดงานกะเพรา
อ่า
Challenge ในวันนี้
อืม
ซึ่งพี่เป็นหนึ่งในกรรมการวันนี้ต้องบอกว่าชิมหมดเลยทั้ง สิบสอง สิบสอง เมนูอร่อยหมด ตัดสินกันยากมากเพราะว่ามันมีทั้งกะเพราที่มีความเป็น original มาก ซึ่งพี่รู้สึกว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์แท้ๆเลยอ่ะ กับอีกอันหนึ่งคือเอ่อบางเมนูที่เป็นแบบฟิวชั่น ซึ่งอันนี้ก็ยัง keep ความเป็นผัดกะเพรารสชาติความหอม ความฉุนของพริก ความเผ็ดของพริกความหอมของใบกะเพรา
อืม
ซึ่งแต่ละเมนูเนี่ยก็จะมีมี เทคนิค ในการทำ
อืม
บางคนอย่างอย่างสูตรที่ชนะเลิศอะในวันนี้ครับ ก็เป็นการผัดด้วยน้ำไม่ใช้น้ำมัน
อ่าฮะ
แต่เขาก็จะมีเทคนิคในการแก้ไขปัญหา โดยการเอาพริกไปคั่วก่อนแล้วค่อยมาทำทีหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งพี่ว่า เนี่ยมันคือคือสูตรที่สามารถแบบว่าเผยแพร่ออกไปได้ในซีรีส์เรื่องนี้ ก็หวังว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นตัวนำพาให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของอาหารไทย
ซึ่งซึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่าซีรีส์เรามีโอกาส
ค่ะ
นะคะที่จะได้แบบว่ากระจายออกไปได้ดูกันในที่ต่างๆนั้นก็คงจะมีโอกาสได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ละค่ะ
ครับ
อืมอะไรคือจุดเด่นที่เลือก เมนูเอ่อสูตรสูตรนี้อะครับพี่เอฟเห็นเมื่อกี้บอกว่ามันยากใช่ที่มันมันยากมากเลย
สูตรที่ชนะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะ
เหมือนดีหมดเลย
เออมันมีหมดเลย
มัน มันแบบ
ใช่
แต่บอกว่า
นั่งฟังแล้วแบบเอ๊ะก็ดีหมดเลยอ่ะ
ใช่ คือมันยากยากนะครับ แต่ว่าพี่รู้สึกว่า เอ่อ เมนูที่ชนะเลิศในวันนี้คือ พี่ว่าเป็นมีมีความครีเอทีฟบางอย่าง แต่ว่าครีเอทีฟในการแก้ไขปัญหา
อืม
ในการ มันเป็นกะเพราที่มีความพรีเมียมในการ
อืม
เลือกใช้เนื้อส่วนโหนก กับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับเนื้ออีกส่วนหนึ่งที่มีความมันอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วใช้น้ำมันจากตัวเนื้อเนี่ยครับมาแทนน้ำมัน
อืม อ่าฮะ
ในการผัดเพราะเขาผัดด้วยน้ำ การเลือกใช้พริกสี่ชนิดขึ้นมาเพื่อชูรส ให้มีความหอมความฉุนอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ใดๆทั้งนั้นเนี่ย เอ่อพอพอดูเหมือนเป็นผัดกะเพราราดข้าวโปะไข่ดาว แต่มันไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะรสรสชาติ อันนี้เอกฉันท์มากเลยครับ กรรมการทั้งสามคนวันนี้
ดูใส่ใจในรายละเอียด
มากๆครับ
มาก
คุณจะสายลับยังไงบ้างเหมือนเราไปเฟ้นหาร้านมาเพื่อมาแข่งขันวันนี้
ครับผม
ใช่ครับ หลังจากที่เราเดินทางแล้ว
ก็
ทั่วประเทศ
จอยกับการเดินทางไปชิมครับ
ไปชิมครับ คือไปถึงที่เขาก็จะทำให้ชิม
ใช่ ก็คือตั้งแต่เราชิมกันนะเราก็รู้สึกว่าอุ๊ย แต่ละสูตรอ่ะคือก็หนักใจแทนกรรมการแล้วเพราะว่ามันอร่อยทุกร้านเลยจริงๆ
ใช่ครับ
แตกต่างกันไปเทคนิคแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันการเลือกวัตถุดิบแตกต่างกันไปอะไรเงี้ยครับ
สูตรนี้ก็จะไปอยู่ในซีรีส์ของเรา
ใช่ครับผม
เชฟโอบก็ต้อง
ก็ไม่รู้ว่าเมนูนี้จะเป็นของใคร
เออ
ได้เทคนิคมาบ้างไหมในความเป็นเชฟ
ได้ ได้เทคนิคมาบ้างครับผม ด้วยการผัดน้ำผัดน้ำอย่างหนึ่งเพราะเมื่อก่อนก็ก็ก็งงอยู่ว่าผัดน้ำแล้วมันไม่ติดกระทะเหรออะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็มีการสอบถามพี่ๆเขาไปครับผม
แต่ในซีรีส์คือเราต้องแสดงดูความชำนาญ
ครับผม ค่อนข้างหลายครูครับตอนนี้ได้ได้ข้อมูลจากหลายอาจารย์เชฟพลอยก็มีการ train มาด้วยอะไรเงี้ยครับ
แต่ด้วยพื้นฐานพี่สายเขาก็เก่งอยู่แล้วครับทำอาหารเป็นอยู่แล้วด้วยก็เลยแบบน่าจะสบายขึ้นมาหน่อย
ได้ดี
อันในในซีรีส์มันจะแบบว่าเผ็ดร้อนเหมือนผัดกะเพรามากน้อยแค่ไหน
อันนี้พูดถึงเรื่องเนื้อหาหรือซีนอะไรบางซีนหรือเปล่า
รวมรวมภาพรวมพี่เอสภาพรวม
รวมรวม
รวม ผมว่าเผ็ดร้อน
เผ็ดร้อนพริกหลายชนิดนี่
มีหลายแบบหลายกระบวนท่าในการผัดกะเพรา
อ๋อผัดหั่นอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ครับ
ก็ก็อยากให้ติดตามดูครับเพราะว่ามันมันก็ หลายอารมณ์
หลายอารมณ์ครับครบรสจริงๆครับ
ครับผม
พี่พี่ชอตนะคะอยากจะทราบว่าซีรีส์เรื่องนี้คือมันแบบ จะสนุกหรือว่าเผ็ดร้อนแค่ไหน
กำลังกลัวคำว่าเผ็ดร้อนอยู่ <laughs> คือคือต้องบอกว่าจริงๆเรื่องนี้ค่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ ตั้งใจจะเผ็ดร้อนนะกันเพราะว่าโดยโครงสร้างเรื่องมันจะมีมันจะมีหลากหลายอารมณ์อย่างที่บอกแหละค่ะว่ามันมันก็มีความเป็น comedy มันมีความโรแมนติกมันมีความอะไรอีกหลายๆอย่างแต่ว่าไอ้ส่วนเผ็ดร้อนนั้นมันก็คงมีอยู่
เป็นตัวชูรส
บ้างเป็นธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเป็นเป็นซีรีส์ที่ เอ่อมันจะไม่ได้แบบว่าโอ้โหเข้มข้นแบบอะไรเงี้ยเนาะแต่มันดูแล้ว happy ดูแล้วมีความสุขมากกว่า
เรียกว่าครบรสอย่างนี้ไหมคะ
เอ่อครบไหมคะครบนะ
กลมกล่อมกลมกล่อมกล่อม
กำลังพอดีพอดีค่ะก็สิ่งสำคัญก็คงจะเป็นเรื่องที่แบบคู่นี้ที่เขาแบบว่ามาเป็นคู่นำครั้งแรกนะคะแล้วก็จะมี คู่โน้น
เดบิวต์
นี่
เดบิวต์
เดบิวต์คู่ใหม่อีกคู่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สรุปเบนซ์กาฟิลหรือกาฟิลเบนซ์
ก็ก็เดี๋ยวให้แฟนๆตัดสินในซีนแล้วกัน
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้คุณประกาศว่าเบนซ์กาฟิล
ก็เบนซ์กาฟิลไปก่อนตอนนี้
อ๋อ
เป็นเฉพาะวันไป
เฉพาะวัน
มีสลับกันได้ด้วยเลย
แล้วแต่ makeup
แล้วแต่ไม่เอา
เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่ยังไงบ้าง
เมื่อไหร่คะพี่เอส
โหเร็วมากเลยอ่ะห้ากรกฎาคม
ครับผม
ห้ากรกฎาคมนี้ได้ชมอีกแล้วครับผมทางช่องวันสามสิบเอ็ด
ทุกคืนวันศุกร์ค่ะ
ใช่ครับผม
สี่ทุ่มสิบห้าใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับสี่ทุ่มสิบห้าครับสี่ทุ่มสิบห้า
อยากอยากให้อาคุณสายลับเป็นตัวแทนฝากซีรีส์เรื่องนี้
ครับก็ขอฝากซีรีส์เอ่อรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวครับผมก็ก็เป็นซีรีส์เอ่ออย่างที่บอกกันเมื่อกี้มันครบรสครบหลายอารมณ์ครับผมอ่าก็มีมีเผ็ดตัดบ้างมีเปรี้ยวมีเค็มมีหวานมี
มีลูกโดดมีหมดหวานกลมกล่อมครับ
ใช่ อยากให้นึกถึงรสชาติของอาหาร เพราะว่าในซีนแต่ละซีนพวกเราที่พวกเราได้อ่านได้เล่นกันไปก็มันก็เปรียบเทียบเหมือนเหมือนรสชาติของอาหารแต่ละมุมอะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามครับผม
พูดได้ดีสักไม่กล้าเสริมเลย <laughs> ก็อยากจะเขาเรียกว่าฝากว่าทุกคนตั้งใจครับทั้งทีมงานทั้งตัวนักแสดงทุกคนครับก็ทำการบ้านอย่างหนักครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบในซีรีส์เรื่องนี้นะครับรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวครับ
พี่เสริมอีกนิดละกันครับว่าตอนที่ดูซีรีส์เรื่องนี้ขอให้เตรียมอาหารนะครับโดยเฉพาะผัดเมนูผัดกะเพราอะวางวางไปด้วยดูไปด้วย เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้จะทำลายกระเพาะอาหารคุณมาก
ถูกต้องครับ
นะครับ
แล้วตอนคืนด้วย
ตอนตอนสี่ตอนสี่ทุ่มสิบห้าด้วยเป็นเวลาที่เหมาะมากครับ
เหมาะสำหรับการ
การการกินผัดกะเพราแล้วก็ดูซีรีส์ของพวกเราไปด้วย
แล้วให้เด็กๆฝากทีละคนไหมคะ
เดี๋ยวอีกนิดนึงคือให้พี่ชอตพูดถึงเชฟแต่ละคนที่มาวันนี้หน่อย
เชฟแต่ละคนที่มาวันนี้อ๋อที่มาเข้าผู้เข้าแข่งขันเหรอคะก็คือคือเริ่มต้นนะคะเราให้ส่งทุกคนส่งที่สนใจจะมาร่วมงานกับเราอะส่งคลิปส่งอะไรเข้ามาเนอะแล้วพวกเราก็ดูกันตั้งแต่ตอนเป็นคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คัดเลือกกันแล้วก็เอ่อส่งพิธีกรของรายการออนไลน์ออกไปกับทีมงานออกไปตระเวนแล้วก็ที่ได้มา สิบสอง ต้องบอกว่าเอาจริงๆเหมือนที่พี่พูดบนเวทีเมื่อกี้อะค่ะว่าพี่รู้สึกว่ามันเป็นการแข่งขันที่สนุกมากแล้วก็น่าจะแตกต่างจากการแข่งขันทั่วๆไปที่เขาแข่งกันเนาะส่วนใหญ่เขาก็จะแข่งกันแบบจริงจังแข่งกันแบบเอาเป็นเอาตายแต่ของเรามันดูแบบเป็นการแข่งขันที่แบบก็เหมือนซีรีส์เราแหละครบรสมากเพราะว่าก็ดูสิคะมีทั้งคนที่แบบเป็นเชฟจริงๆเป็นเจ้าของร้านเป็นแบบคนที่ผัดกะเพราขายวันละสองร้อยจานแล้วก็มีทั้งแบบ
เป็นมัมหมี่
มัมหมี่แฟนคลับแบบมีแบบทุกอย่างเลยจริงๆมีทั้งแบบมาจากต่างประเทศด้วยนะคะส่งมาจากไต้หวันก็มีส่งมาจากสิงคโปร์มามาตั้งหลาย
มี แต่
ใช่
ประเทศก็มีอะไรเงี้ยที่ตอนที่เข้ามาประกวดกันนะคะเพราะฉะนั้นกว่าจะได้มาสิบสองวันนี้ก็เลยบอกว่ามันเป็นการประกวดที่ทุกคนคงสนุกแล้วก็มีความสุขเมื่อกี้ก็คุยคุยกันกับน้องๆที่เข้ามาทุกคนก็แบบ happy กับวันนี้ที่มีโอกาสได้แบบมาร่วมสนุกกันเพราะฉะนั้นการแพ้ชนะก็อาจจะเป็นแบบสิ่งหนึ่งที่มันทำให้สนุกตื่นเต้นแต่ว่าการได้มาร่วมงานกันพี่ว่ามันก็สนุกมากแล้วแล้วก็ต้องบอกว่าทุกทีมน่ารักมากแล้วทุกทีมก็ตั้งใจมากเขาแบบตั้งใจกันมากจริงๆค่ะก็เดี๋ยวเนี่ยคุยกันไว้ว่าเดี๋ยวจะต้องไปตามชิม
ตามชิม
อ่าตามชิมใช่ครับ
ตามร้านต่างๆกันอีกใครที่มีร้านเดี๋ยวก็จะตามไปชิมเขาค่ะ
เรียกว่าก็คือแบบว่าเป็นกระแสตั้งแต่ยังไม่ on air เลย
สำหรับเรื่องนี้เหรอคะก็พยายามสร้างกระแสอยู่ค่ะ <laughs> ใช่ไหมก็ก็จริง ๆ การแข่งขันหรือการทำรายการออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเป็นการ intro ให้ให้ทุกคนได้รู้ว่าเดี๋ยวจะมาแล้วนะเรื่องนี้จะมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้มีการเตรียมความพร้อม แล้วก็การดูรายการออนไลน์นี้ก็คงเป็นยั่วน้ำลายกันไปทำให้อยากจะดูซีรีส์ของเรามากขึ้นค่ะ อ่ะแต่ละคน
ครับผม
ยื่นปากเข้ามาแล้วกันค่ะมาท้ายแถวอ่ะ
ไม่เป็นไรน้องอ้นมา
คนก่อน
สวัสดีครับ ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของของอ้นเลยนะครับอ้นก็ได้รับบทเป็นเชฟเกลือนะครับ เป็นมือขวาของ
เชฟโอ
เชฟโอครับเป็นของเป็นมือขวาของพี่สายนะครับ ก็ฝากติดตามเชฟเกลือด้วยนะครับ รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวครับครับ
อ่ะพี่เคิลค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็ไมเคิลนะครับ ก็รับบทเชฟน้ำหนึ่งนะครับ ก็ในเรื่องนี้ก็เป็นสีสันครับ สนุกค่อนข้างสนุกครับ บทบาทก็จะเป็นเพื่อนกับเพื่อนสนิทกับเชฟโอบนะครับ ก็เชื่อว่าเชฟน้ำหนึ่งก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับผมฝากติดตาม
เป็นเชฟทำอะไรคะ
เป็นเชฟขนมหวานครับผม
หน้าหวานมาก
ใช่ครับ เชฟขนมหวานแต่ไม่รู้ทำไมหน้าหล่อจัง
ให้คนอื่นพูด
ใครบอกอะ
ไม่
ใครบอก พูดเองก็พอ ก็ขอฝากนะครับ ซีรีส์รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเชฟน้ำหนึ่งด้วยนะครับ
มาฝั่งนี้บ้าง
แม่ สวัสดีครับเลียสรีนะครับ ก็รับบทเป็นออโต้ครับ ในเรื่องเอ่อรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาว ก็เป็นเอ่อเชฟที่เป็นเอ่อเชฟทำอาหารจีนนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวออโต้เนี่ยไม่รู้ว่าอาจจะทำอะไรที่ดีหรือว่าไม่ดีในเรื่องหรือเปล่าอาจจะต้องรอติดตามชมนะฮะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับออโต้แล้วก็รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวด้วยนะฮะ
พูดอย่างนี้ไม่ดีแน่นอน
เป็นคนไม่ดี
สวัสดีครับ <laughs> ไทเกอร์ธนวัฒน์นะครับ รับบทเป็นเชฟปั้นสิบนะครับ เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันนะครับ แล้วก็เป็นอ่า roommate กับออโต้ครับผม แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า friendly มาก อยากเป็นเพื่อนกับทุกคนมาไม่ไม่เคยแบบคิดร้ายกับใครเลยเออประมาณนี้ครับผม ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เบลเล่นะคะ รับบทเป็นข้าวสวย เป็นแฟนเก่าของเชฟโอบค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามเรื่องนี้ด้วยนะคะ
จบเนี่ยเหรอจบแล้วใช่ไหมจบจบ
เสียเสีย
เสียเสียเสีย
เสีย
ทั้งคู่ทั้งคู่ เสียเสียเอาหน่อยดิ
ครับเบลเลยครับรับบทเป็นคุณเมทัศน์นะครับ ก็เป็นเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็พลิกบทบาทนะครับเล่นเป็นคนรวยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากแล้วกันคู่เดบิวต์นะครับเบนซ์กาฟิลหรือว่ากาฟิลเบนซ์นะครับ รับรองว่า เขาเรียกว่าจะมีซีนให้กับทุกคนได้ ก็ฟินกันแน่นอน
ฟินฟิน
เออแล้วก็เป็นการเข้าฉากกับกาฟิลก็เขินๆนะเอาจริงเขินๆก็แบบเวลา
เขินเลย
เวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยก็เวลามองตามมันก็เขินอยู่
ไม่เราต้องไม่เขินแล้วสิเรา
ก็เขินอยู่
professional เราแบบว่าเรียนเราเวิร์กช็อปมา
แน่ใจนะโอเค
ก็มีบ้างไงก็มีบ้างก็มีบ้าง
ก็ ครับ
ครับผมก็กาฟิลนะครับรับบทเป็นอ่านักกายภาพเจเจนะครับเป็นเพื่อนรักคนสนิทของปาวานนะครับผมในเรื่องก็จะแบบคอยแก้ปัญหาให้เพื่อนรักนะครับ แต่เพื่อนรักเนี่ยก็ดันหักเหลี่ยมโหด ให้เราเนี่ยมาพบมาเจอกับคุณเมทัศน์นะครับ
ใช่แล้ว
ซึ่งโชคดีหรือว่าโชคร้ายก็
รอ
ต้องไปรอไปติดตามในซีรีส์
ตีกันแน่นอน
แต่บอกเลยว่าถึงไม่ได้ทำกระผัดกะเพรา
อ่า
แต่การทำกายภาพเนี่ย
รับรอง
เผ็ดร้อนดุไม่แพ้ผัดกะเพราแน่นอน
ไปอย่างนี้เลย
มาว่ะ
มาเลย
ขายไว้ก่อน
แน่นอน
แต่ยังไม่ได้แสดงนะ
นะครับ
ยังไม่มีคิวเลย ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ครับ
ก็
ใช่
ครับผมก็
ครับผม
เชฟโอบครับผมรับบทเป็นเชฟโอบจะเชฟที่เก่งที่สุด
ครับผม
แล้วก็ดุดันที่สุด
นะครับผมครับรับบทเป็นปาวานครับนายแบบสุดแซ่บครับ
อ่า ก็
อยากจะฝากแล้วกันฝากแล้วก็ขอกำลังใจจากทุกคนนะครับว่าครั้งครั้งนี้พวกเราสองคนก็ก้าวขึ้นมาในบทนำ
ครับผม เป็น
ครั้งแรก
เป็นเป็นหัวเรือ
หัวเรือหัวหอกนะครับ ก็อยากให้กำลังใจทั้งพี่สายแล้วก็ผมด้วยนะครับ
ครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามผลงานของเราแล้วก็ก็ตั้งใจครับอยากให้ทุกคนได้ได้รับชมซีรีส์ที่พวกเราตั้งใจทำกันครับ
นะครับยังไงพวกเราสองคนแล้วก็ทุกๆคนจะทำให้เต็มที่ครับครับ ขอบคุณนะครับฝากด้วยนะครับรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวครับ
ครับ insert ครับ
insert
ชิดกันชิดกัน
insert แปลว่าแปลว่าพวกพี่ทำอะไรก็ได้
เอากล้องกล้องมีไฟกล้องวันก่อน
insert แปลว่า